ไปเห็นเห็ด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี นะครับทาง YouTube พี่น้องทางบ้านครับ เมื่อนี้บ่าวดินนะครับบ่าวบอยยายไพ่บ่าวโจครับมาหาเลาะเบิ่งเห็ดเบิ่งท่าว่ามันสิออกบอนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
มาลุ้นน้ำกันนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับ
มาโจ้มาเก็บเอาเห็ดของทาม
สวัสดีครับ
มาโจ้มาเก็บเห็ด
บ่าวบอยบ่าวบอยพ่อละดอกหนึงพี่น้อง
โอ้
โอ้ได้อีหลีบ่พ่ออีหลีบ่ใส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 ่
โอ้รอบแรกของปีครับ โอ้ยพี่น้อง
ไงบ่บ่บ่อย
เดินพี่น้องครับ
งามอยู่แม่งามอยู่ พี่
ดอกงามอยู่พี่น้องเห็ดเผิ่งทามนะครับ ออกอีหลีครับพี่น้องออกอีหลีครับ ว้าว
บอกแล้วมีไอเสียละ เสื้อยังไม่อยู่ด้วยไหนเนาะ
มึงเนี่ย นี่พี่น้อง ดอกงามๆดอกงามๆครับ
คนบางคนผู้ชายเอาดอกนะ
โอ้ยมีดกับบ่ได้อามาตัดขาเพิ่นไว้นี่ละครับ นั
ผมก็ไป่เอาไว้ที่ร้านค้านี่
น มาแล้วครับมาแล้วครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ พี่น้องพี่น้องครับเบ้าดินได้อีกแล้วครับพี่น้องครับอีโอ้ยพี่น้อง เห็ดผงทามครับ เห็ดผงทามออกเดือนสี่ครับ <laughs> เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องโอ้ยเบ้าดินดีใจครับพี่น้องโอ้ยดอกดินมะขาใหญ่เลยพี่น้อง หุ่นหน้าพี่น้องครับ
คุณน่ะ
โอ
ดอกงามก็ดี้
ย ตันตันเลยพี่น้องขาบักใหญ่ครับเบิ่งนะพี่น้อง นี่ครับได้กินแล้วครับเห็ดออกแล้วครับพี่น้องครับ อาจจะมาลุ้นน้ำกันครับ ไฟเห็นแล้วครับพี่ใหญ่ไฟเห็นแล้วครับ ใส่คุณยายไฟ
นั่นเด้
โอ้ย ดอกมันหน่อยซะเหลือเกินพี่น้อง มันก็เนี่ยบ่เห็นครับมองแน่ครับ พี่นะครับผม นี่ครับ
เห็น
นี่
ว่ากันย่างเก้าสิบแปดรอบแล้วได้นี่
นี่ครับ นี่ นี่ครับ อ่าน โอ้ดอกคุณตันเลยเนาะคุณยายไผ่อะ
อืม
ไป
เอาข่อยก็ย่างมากคือกันแหล้วข่อยได้อยู่แถวนี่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 อือ
ไปคุณยายไผ่ มา ไปสู้พี่น้องแน่
โอ้ยพี่น้อง ก็ได้น้อยคือกันนั่นแหล้วมันเขาก็สิเกิด
นี่ หาลุ้นกัน เดี๋ยวบ่าวดินกับบ่าวบอยกับทีมงานนะครับน้องๆที่ขามไปอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นน้ำกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจคุณยายไพ่เสือบักกะเลงขาดเด้อครับ ครับพี่น้องครับนี่ครับผม โอ้ยดอกสวยๆเลยครับพี่น้องครับ ครับ บ่าวดินมาพอแล้วครับ บ่าวโจไปอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้งามบ่ครับงามบ่ครับ เห็ดบ่ท่านออกหลายครับพี่น้องหรือไม่ว่าเพิ่นออกหลายนะครับเขาก็เนี่ยบ่ท่านได้เห็นครับเพราะว่าดอกเพิ่นยังหน่อยยังตันอยู่ครับเบิ่งในพี่น้องครับนั่น ครับผม นี่ดอกงามเลย ตันๆครับพี่น้องน่า ครับผม เห็ดเผิ่งท่ามหรือว่าเห็ดเผิ่งตับเต่าครับเกิดตามธรรมชาตินะครับผม นี่นะครับ บ่าวดินมักแกงนะครับ รสสมกับบ่ค่อยมีครับพี่น้องเวลาแกงเฮากะ รสสมสิมีนิดเดียวเองครับพี่น้องครับ เวลาแกงเฮาก็บ่ต้องใส่สมครับพี่น้องเฮาใส่ ปกติใส่น้ำยานางก็ได้ครับเมียดผักขาลงไปนี่มันสุดยอดเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกครับ อุ้ยพี่น้อง นี่พออีกแล้วครับพี่น้องครับพี่พี่พี่พออีกแล้วครับพอแล้วพอแล้วอีกแล้วครับ นี่ครับสองดอกครับอยู่นี่ครับพี่พี่พี่ อีกดอกนึงครับพี่น้องครับ นี่เว้ยครับ มองนี้จุดนี้สามดอกแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวโจบคุณใหญ่ไพ่ไปอีกฝั่งหนึ่งบ่าวดินลงมาเบิงต่อต่อฟังเซ่ครับต่อฟังหวยนี่ครับพี่น้องครับ อ่านั่น พอแล้วครับพอแล้วอย่าปากอย่าปากครับ พอแล้วครับพอแล้วครับเดี๋ยวเก็บเก็บก่อนพี่น้อง เก็บก้อนเก็บก้อน เก็บก้อนครับพี่น้องครับ นี่ เห็ดผึ่งทามดอกตันๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกดอกนึงครับ นี่ นี่ นั่นสองดอกครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ เมื่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ แถวนี้เป็นท่ามเป็นป่าเบิดเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ
พออีกแล้วพออีกแล้ว
อยู่ทางใด
พูน ดอกหนึง
ไปเบิ่ง ไปพี่เบิ่งบ่าวโจว่าพ่ออีกแล้วครับ ครับผม พ่ออีกแล้วครับ บ่าวโจพ่อครับ หนึ่งดอกครับ อ่าน้องโจพ่อครับ นี่พี่น้อง ทามมันเป็นดอกตันตันดอกตันตันดอกตันตันเห็ดเพิ่งทาม ดอกตันตันแกงแซ่บๆหาเบิ่งที่ไหน
บ่ ตรงมีหมูมันบ่ครับว่า
ครับบ่าวโจพ่อครับ นั่นอุ้ยดีใจตื่นเต้นครับ กันยางหาเห็ดเพิ่งทามครับพี่น้อง ครึมฟ้าครึมฝน เห็ดนะครับรอบแรกของปีเลยครับพี่น้องครับ ดอกมีแต่ดอกงามๆครับ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ ครับ เอาบ่าวโจเก็บบ่าวโจเก็บ นี่เนี่ยนี่ นี่พี่น้องครับ ดอกหน่อยๆแน่บ่เห็นครับ นี่ครับ ปาดขาบ่าวโจปาดขา โอ้ยมาแล้วพี่น้อง ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้วครับพี่น้องครับ อ่า มาลุ้นกันอีกครับ พ่ออีกแล้วครับ ไป โอ้ดอกนี่ ดอกงามเลยพี่น้อง
อยู่ข้างมันกระเบา
มาคือกันแต่ละก็บักกะเบาดอกนี่ แหม่พี่น้องว่ามันบักกะเบา มึง บ่าวโจเห็นครับดอกนี่
อันนี้คือหมากกระเบานะครับ มันจะคล้ายๆกัน
พี่พี่น้องเบิ่งเนี่ย บักกะเบากับเห็ดไก่ๆก็ได้พี่น้องบักกะเบาอันนี้เห็ดครับ ใส่ปีนดอกเพิ่นขึ้นกันนะบ่าวโจปาดพี่น้อง ใส่ใส่ยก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 โซ่ยกโซ่หันหน้ามา เออ เบิ่งพี่น้อง
อันนี้ด้านหลังด้านใต้
อ่าน พาด เบิ่งเนี่ยพี่น้องดอกตันคูหลูครับ ดีดปึ้งปึ้งแกงแซ่บๆครับโอ้ย มาเด้อครับ เอฟ ซี ของบ่าวดินนะครับ มา เก็บเห็ดน้ำกันครับ ปาดขาปาดขาบ่าวโจ ว้าย ตื่นเต้นหลายเหงื่อแตกเหงื่อแตนจนวิ่งพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว เอ้า
มามาพี่น้องโอ
เห็นโอ้้
กำลังสวยๆเลย
บ่าวโจหยุดงานครับมาหาเห็ดน้ำกันครับ คุณยายไผ่ กับบ่าวบอยไปอีกฝั่งหนึ่งเอิ่นใส่กันล่ะครับ นี่นี่พี่น้องครับ หมานหมานหมานครับโอ้ยดอกสวยงามเลยครับคุณน่ะ
แบบเป๊ะ
อ้าว แข็งแข็งเลยตีให้พี่น้องเบิ่งแน่ว่ามันดังแข็งบ่ <laughs> ว่ามันตีกองสุดพี่น้องตานโซ่โซ่พี่น้องนานครับเอาใส่กระตาเบ้าโจเอาใส่กระตา นั่นครับพุ่นพุ่นพุ่นดอกนึง พุ่นพุ่น พี่น้องครับ โอ้พี่น้อง น้องเมืองครับนานดอกแข็งแข็งขาใหญ่ๆ พี่ฟังหนึ่งอยู่ฝั่งขวามือเบ้าดินครับ
แข็งเป๊ก
โอ้ยมันมันมันพี่น้อง มาแล้วครับนาน เห็นมาลุ้นน้ำกันอีกครับ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งบ่คักกับบ่เห็นเลยครับพี่น้อง เป็นไงเป็นไง
หนึ่งจุ่มมัน
เป็นไงเป็นไง
จุ่มหน่อยเลย
เออคิดไงคิดไว้
พ่อสีว่าตูนมัน จุ่มหน่อยนะครับ
ดอกน้อยมันเอาไว้ครับมันใหญ่ มืออื่นก็ใหญ่แล้วครับพี่น้อง
มันฝนตกใส่อีกมันเปื่อยมัน
โอ้ยหมานหมานครับ ครับผม
ออกจากใบตอง
นั่น
ดี
ใส่ใส่พุ่นพุ่นดอกนึงอยู่ตัวหนาพุ่นบ้าวโจ้ อุ้ยพี่น้องเบิ่งเก็บแบบมวนพี่น้องครับ นี่ นั่น ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วมาอีกแล้วครับโอ้ยมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง บ่าวดินไปธุระอำเภอบ่าวบอยโทรหาครับว่าเฮ็ดตรงท่ามันออกครับแล่นตาสวดมาพี่น้อง <laughs> พุ่นพุ่นบ่าวโจ้พุ่นพุ่นพุ่น
แบบเดียวกันเลย
มาครับ มาพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้ว พุ่นโอ้ยพุ่นพุ่นดอกนึง มาเด้อครับเด้อ โอ้ยบ่าวต้นบ่าวก่อนคิดเห็นเด้ผู้คนไปเก็บเห็ด น้ำกัน มาเด้อน้องต้นน้องกอนครับ ทีมงานสาวเจยเพิ่นก็ไปเก็บอีกฝั่งหนึ่งครับ อยู่ทางบ้านเพิ่น เหมือน
เหยียบซะละ
รอบแรกของปีนี่ครับพี่น้องเห็ดเผิ่งทาม นี่ดอกหนึงพี่น้อง นี่บ่าวโจ้นี่นี่ นี่ ค่อยๆอันนี้ อันนี้พี่น้อง นะโอ้ยเบิ่งเกาะดังปึ้งๆบ่ หุ่นน่ะ แขนมันตันพี่น้อง เอามาสร้างหิวเข่าเด้อตื่นเต้นหลายจนเมื่อยพี่น้องเอ้ยดีใจครับ
ดอกงามแฮะ
อ่า พี่น้อง เห็นอีกแล้วครับพี่น้องหมาอีกแล้วครับ นี่ขนาดออกมาท่านหลายได้พี่น้องปลานี่ก็ยังเต็มเลยครับพี่น้องเบิ้ง โอ้ยมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องคุณคุณ อ่านครับ นี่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 ดอกหนึ่ง โอ้ย
ขาใหญ่แฮะ
ขาตันๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวดินบ่าวบอยบ่าวโจตลอดจนลูกหลานบ้านฮอยดินในเด้อครับ สิได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้รอบแรกของปีเห็ดครับเกิดแล้วเด้อพี่น้องเห็ดเผิ่งทามครับ พุ่นพุ่นดอกนึงครับพี่น้อง พุ่นพุ่นดาวโจ บอย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าออกให้แคปหน้าจอให้แน่ นี่นี่ นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายกัน
นี่พี่น้อง นี่ครับหมานหมานหมานครับพี่น้อง มาเด้อครับ พี่น้องปองปายพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเก็บเห็ดน้ำบาวดินเด้อมาเด้อครับบาวต้นบาวก้อนนะครับ โอ้ยพี่เด้บาวโจนี่ดอกหนึ่งดอกนี้หน่อยนี่ นี่ปิดไปแน่นี่นี่นี่โอ้ยจะดึงมันขึ้น
ไปอะ ไปนางครับ ฮะ
โอ้ยเอามันขึ้นจนหักขาดเครื่อง
ตายแล้ว เราก็ต้องเอาแหละ
มาลุ้นน้ำกันครับอีก
อยู่ข้างใต้ดอกนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปเอาให้ให้เบิ้งแถวนี้ก่อน เกิดไปเบิดเหรอพี่น้องเอ้ย มันตูมบ่านี่ครับพี่น้องมันตูมแล้วเฮาก็แนมบ่เห็นมันครับเมื่ออื่นนี่มันคงสิเห็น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 เป็นหลังเตาขึ้นมา คงสิได้หลายกว่านี้ครับเมื่ออื่นบ่าวดินสิมาอีกนะครับ ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ยแต่มันดีใจได้พ่อเฮ็ดรอบแรกของปีครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำ บ่าวโจเห็นไว้อีกครับ
แล้วหนึ่งดอก
ครับครับ นี่ครับ เอ้ยดอกงามเลยพี่น้องครับ มีงานเนี่ยออกกันมาเจอเดี๋ยว เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ โอ้ยหมานนะครับพี่น้องครับมาลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ตาม ทึมใหม่ครับลมเย็นเป็นสุขครับพี่น้องครับผม พี่น้องครับโอ้ยมันใหญ่แล้วล่ะบ้าโจมืออื่นมันก็สิใหญ่อีกแต่ว่าเอาโหลดพี่น้อง
อื่นกับมันก็สิใหญ่ที่เราบ่เห็นนี่ล่ะ
เอาโหลดครับพี่น้องครับพอดีแกงครับ นี่ครับ นี่ดอกนึงพี่น้องครับนี่ สี่พี่น้องไม่ได้มาโจเพิ่นบ่เห็น
อืม
ไปเสียพี่น้องเบิ่งเอาใหม่ตัวนี้ออกนี่นี่ใหม่ที่เป็นดอกนอน น่าพี่น้องเบิ่งชัดๆครับ ออกแล้วนะครับ เห็ดเผิงท่ามเห็ดเผิงบ้านเบ้าดินออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วครับมาแล้วครับ นั่นใส่สองดอก
ถือว่าได้อยู่ซั่นแหละเนาะมันบ่แม่นยาม
เออเบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง มาข้าวหนึ่งครับถือว่าได้แกงอยู่ครับผมพี่น้องครับเบิ่งแน่ครับมีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องครับ
สุดท้ายหมู่ก็ได้นี่แล้วก็ปล่อย
โอ้คุณหุ่นคุณใหญ่ไผ่ก็ได้ครับ
สุดท้ายหมู่ได้นี่แล้วปล่อย
ใส่คุณใหญ่ไผ่ เห็ดมันกำลังดอกหน่อยครับพี่น้องมันแน่โมเห็นนะครับมือนี่ก็เป็นมืดๆแน่ครับ
จุ่มมัน มันยังหลังดำอยู่ ต้องให้มันหลังเหลืองๆก่อน
มืออื่นบ่าวดินกับบ่าวบอยบ่าวโจสิมาใหม่กับคุณยายไผ่ครับ
อืมสิมาไหม
มืออื่นมาแน่นอนพี่น้องมืออื่นมันโผล่ให้เห็นแน่นอนครับ
เออ
ขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับ
อย่าฝ่า อย่าฝ่าลงเฟซเด้อ
นะครับ
ส่งตะเวนตกสิเห็นมันสิแทรกมาก
เขาถ่ายเก็บอยู่
ขอบคุณหลายๆเด้อครับ
โอ้ย
พี่ พี่
ลืม
นี่คน
อันนั้นไว้เด้อ
นี่ของบ่าวบอยครับ
ไป
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับเป็นกำลังใจให้ฮอยดินถิ่นอีสานบ่าวบอยแดนดินอีสานนะครับ
โอ้ยความเบาว่าได้เอาได้เอา
น้องมอนน้องโจนะครับลูกหลานบ้านฮอยดินสุขุสุขคนครับ
ใครได้เอา เขาได้จะดอกนิดหน่อยได้ไหมวะ
มื้อนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพากันหิวข้าวแล้วพี่น้องครับอยู่ดีแม่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีจ้า เปิดฟังในโต๊ะโต๊ะข่อยเว้าถ้าเราถิ่มเลย
ให้ก่อนสรุปคลิปนะ